สวัสดีครับ หลังจากที่เรา ใส่ด้ามนะครับ ด้ามก็เป็นด้ามแบบง่ายๆนะครับเพราะเราคลิปก่อนเราดัดไปแล้วนะครับ ดัดเสร็จแล้วมันก็ใส่ก็มาใส่ด้ามนะครับ ใส่ด้ามเสร็จแล้วก็มาลับคมนะครับ ในขั้นตอนของการลับคมเนี่ยนะครับ ผมเห็นว่า มันมีสิ่งหนึ่งที่แสดงออกมานะครับ ก็คือ มันเหมือนว่าขวานเล่มนี้ จะชุบมา ไม่แข็งเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าดูจาก ดูจากลักษณะของการกินของหินธรรมชาตินะครับ หินธรรมชาติทุกก้อนนะครับ ที่มีคุณสมบัติกินเหล็กเสถียรเนี่ย มันจะบอก ความแข็งของไอ้เจ้าตัว มีดตัวขวานที่เราชุบแข็งมานะครับ มันจะบอกมาเลยว่า มันจะแสดงออกมาให้เห็นว่า เล่มไหนแข็งไม่แข็งนะครับ เนื่องด้วย ผมมีความรู้สึกว่ามันไม่แข็งเท่าที่ควรนะครับ ผมจึงเปิดคมมาในลักษณะของคม ซ้ายนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ซ้ายไม่ซ้ายจัดนะครับ ก็คือจะแค่ประมาณ ก็คือฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย slope อยู่แล้วนะครับ slope อยู่แล้วเป็นเป็นธรรมชาติของคมแบ่งซ้ายขวานะครับ ฝั่งเนี้ย slope ลึกอยู่แล้วนะครับ slope slope แบบ แบบรวดเร็วนะครับ ก็คือให้มันทำให้มันนูนกว่า ฝั่งนี้ให้มันแบนนะครับ แต่ในความแบนของฝั่งนี้เนี่ย ผมเพิ่มความนูนเข้าไปอีกนะครับ ซึ่งคมเนี้ย ยังไม่ใช่คมซ้ายขวาจริง ๆ นะครับ เพราะว่า ด้วยเหตุที่ว่า ขวานเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนชุบมาอ่อนนะครับ พอขวานชุบมาอ่อนเนี่ยนะครับ ผมก็จะต้องเผื่อเพื่อที่จะไม่ให้คมมันเสียหายนะครับ ไม่ให้คมมันเสียหายแล้วทีนี้ก็มาลองใช้งานดูแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะผ่านนะครับ ไม้สดไม้แห้งนี่ผ่านอยู่นะครับ แต่ว่าในความแข็งระดับเนี้ยนะครับ จากที่ผมเคยเคย ทำมาเนี่ยนะครับ ความแข็งระดับเนี้ยถ้าเป็นตาไม้เนี่ยน่าจะไม่รอดนะครับ ถ้าสมมติว่ามันรอดก็ดีไปนะครับ แต่ถ้าไม่รอดก็คือคงต้องชุบใหม่นั่นแหละนะครับ ก็คงต้องชุบใหม่นะครับ แล้วที่พอชุบใหม่ปุ๊บ ก็อาจจะต้องมีความคดมาอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องดัดกันอีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ ก็คือเอาให้เป็นเล่มทดสอบนะครับ ผมจะไม่ผมจะไม่ติดเตานะครับ ผมจะไม่ติดเตา แต่ผมจะใช้ไอ้เจ้าตัวหัวพ่นไฟนี่แหละ ลองชุบดูนะครับ เหมือนกับที่เรา ชุบต้นกล้วยนะครับเหมือนกับที่เราชุบต้นกล้วย ชุบมีดด้วยต้นกล้วยดูนะครับ ก็คือไม่ต้องติดเตานะครับ ก็คือเป็นเอาไว้ทดสอบนั่นแหละ ทดสอบ ศึกษากันนะครับอ่ะทีนี้เรามาลอง ในความคิดของผมตอนแรกก็คือในส่วนของไม้สดไม้แห้งน่าจะโอเค ใช้ได้ปกติ แต่พอไปถึงตาเนี่ยอาจจะไม่รอดนะครับ ถ้าไม่รอดแล้วก็คือคงต้องชุบใหม่นั่นแหละนะครับอ่ะมาดูนะครับ ในส่วนของไม้แห้งนะครับอ๋อผมลืมไปนะครับ ลืมไป ลองกรีดกระดาษดูก่อนนะครับ ความคมในตอน แรกนะครับ นี่คือความคมในตอนแรกตอนที่เรา เพิ่งจะตัดไม้แห้งไปนิดนึงนะครับ นะครับมันก็ยังกรีดกระดาษได้อยู่นะครับ มันอาจจะไม่ มันอาจจะฟันเฉียงมาได้เยอะเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าผมไอ้ผมหักองศาของส่วนข้างในเนี่ยไปนะครับเพราะว่าผมเผื่อเพื่อที่จะกันไม่ให้มันคมมันเสียหายเวลา กันไม่ให้คมมันเสียหายเวลาที่เราใช้งานนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือยังไม่อยากจะชุบตอนนี้นั่นแหละนะครับก็คืออยากลองดูก่อนถ้ามันรอดก็โอเคนะครับ มีดทุกเล่มนะครับมีดทุกเล่มถ้ามาลงคมลักษณะอย่างเงี้ยนะครับมันจะฟ้องทันทีนะครับมันจะฟ้องทันทีว่ามีดชุบมายังไงนะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าผมอยากให้มันแข็งแรงเนี่ย เบื้องต้นผมทราบแล้วแหละว่ามันชุบมาไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่แต่ถ้าผมอยากให้มันแข็งแรงผมก็ไปลงคม V นะครับก็คือ V สองชั้นนั่นแหละนะครับมันก็จะกลายเป็นมีดคมแข็งขึ้นมาเลยนะครับกลายเป็นมีดคมแข็งขึ้นมาเลย สับไม้สับโน่นสับนี่นะครับสับอะไรแข็งๆสามารถกรีดกระดาษก็จะหวานเจี๊ยบนะครับ ก็คือในในตัวเดิมนี่แหละที่ยังไม่ได้ชุบแข็งนะครับ ในตัวเดิมที่ยังไม่ได้ชุบชุบใหม่ พูดผิดครับพูดผิดโทษที ในตัวเดิมคมตัวเนี้ยเลยก็คือยังไม่ได้ชุบใหม่ถ้าลง ถ้าผมลงคม V ปุ๊บก็คือด้านนี้ก็สามสิบห้าด้านนี้ก็สิบห้าเป็นสามสิบพอไปกรีดกระดาษมันก็จะหวานพอไปฟันตามไม้มันก็จะไม่เสียหายนะครับแต่ว่ามันเป็นคมที่ ผมไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าผมไม่ถนัดใช้งานและทีนี้จริงๆแล้วผมก็จะต้องใช้งานตัวนี้เป็นเป็นลักษณะของงานถากด้วยเพราะฉะนั้นถ้าไปลงคม V เนี่ยมันถากยาก รวมอาจรวมไปถึงถากไม่ได้เลยนะครับ พอมันทำไม่ได้ปุ๊บเราก็ไม่ไม่ต้องไปลงคมนั้นก็เอามาลงคมที่เราจะใช้งานจริงๆนะครับ ก็คือสำหรับงานถากด้วยอ่ะ มันก็จะเฉียงไม่ได้เยอะนะครับเพราะผมตัดส่วนนี้ออกไปนะครับ จะเห็นไหมครับว่าพอเวลาเราฟันเฉียงนี่มันจะไม่จิกนะครับมันเฉียงมันจะไม่จิก อ่ะลองเงี่ยงบ้างเงี่ยงจะขาดไหมนะครับถ้าขาดก็คือทิ้งนั่นแหละนะครับ มันก็ยังอยู่ ก็จะมีกล่อยนิดๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกรีดกระดาษดูก่อนนะครับ ลองกรีดกระดาษดูก่อน เริ่มไม่คมแล้วนะครับแสดงว่า เหมือนที่เราคาดการไว้นะครับเริ่มไม่คมแล้วนะครับ กรีดกระดาษไม่ได้แล้ว ทีนี้ลองตาดูนะครับลองตาดู ฟันอย่างนี้เลยนะครับ ฟันตานี่อาจจะ เสียรูปไปเลยหรืออาจจะกล่อยก็ไม่รู้นะครับ เห็นชัดเจนมากนะครับ เห็นชัดเจนมากว่าขึ้นขาวมาเลยนะครับ ขึ้นขาวมาเลยนั่นก็แสดงว่านะครับ ถ้าสมมติเราดูในส่วนนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันขึ้นขาวมาเลยนะครับ ตัวนี้คมขึ้นขาวมาเลยนั่นแสดงว่า ขวานเล่มนี้ชุบมาไม่ผ่านนะครับชุบมาไม่ผ่าน ถ้าลงคมลักษณะอย่างนี้ใช้งานไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น มีทางเดียวที่จะแก้ไขได้ก็คือต้องชุบใหม่นะครับแต่ถ้าคนที่ไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าคนที่ไม่ซีเรียสก็ใช้อย่างนี้ไปก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะต้องใช้งานถากด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ลักษณะของคมอย่างเงี้ยก็คือ มันอ่อนเกินไปนะครับพออ่อนเกินไปเราก็ต้องชุบใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าสมมุติเราชุบใหม่เสร็จแต่เราจะมาลองทดสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ลักษณะของการฟันตาเมื่อกี้นี้ ไม่บิดไม่งอก็จริงแต่ว่า คมขึ้นขาวเลยนะครับคมขึ้นขาวเลยเดี๋ยวเราก็จะเอาไปชุบใหม่นะครับ เราจะชุบด้วยหัวพ่นไฟไม่ต้องไม่ต้องกรอบไม่ต้องติดเตานะครับเอาหัวพ่นไฟนี่แหละน่าจะได้อยู่เพราะว่ามันบางนะครับ ดูเริ่มไหนบางมิลกว่าเองไม่ถึงสองมิลนะครับ มิลกว่านี้น่าจะใช้หัวพ่นไฟชุบได้ แต่ก็จะจะชุบด้วยฟาสต์ออยล์นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาลองกันอีกทีหนึ่งหลังจากที่เราชุบเสร็จนะครับ